ทีนี้นะครับจะเอายางกดโซ่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็น็อตเบอร์8นะครับ เอาน็อตเบอร์8ออกก่อนนะครับ ยิงออกปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นล็อกนะครับ แผ่นล็อกแบบนี้นะครับ ล็อก ยางกดคลัตช์นะครับยางกดโซ่นะครับ ตัวนี้นะเปิด ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับจะเอาไฟบอกเกียร์นะครับ เกียร์ว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ยิงน็อตเบอร์8ออกก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ไฟบอกเกียร์นะครับ เวลาเราใส่เกียร์ว่างนั่นเองนะครับ ไฟโชว์นะครับ ยิงปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตเบอร์8นะครับ ยาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ยกซ้ายยกขวาขึ้นมานะครับ ยกมาแบบนี้นะครับ นี่ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีนะครับปลอกนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ระวังหายนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันหาไฟเกียร์ว่างนะครับ ตึ๊ดนะ ที่นี้ก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะอีกด้านหนึ่งจะมีน็อตเบอร์10ด้วยนะครับ ก่อนเราจะแยกแข้งเครื่องนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์10นะครับ ประมาณ3ตัวนะครับ เอาฝั่งนี้ออกก่อนนะครับ1นะครับ แล้วก็2นะครับ แล้วก็3นะครับ แล้วก็4นะครับ เพิ่มมาอีกตัว ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีแหวนทองแดงครับ แบบนี้นะครับ แหวนตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงน็อตออกได้เลยนะครับ แต่น็อตอื่นจะไม่มีแหวนนะครับ เฉพาะตรงนี้รูเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ ด้านเดิมนะครับ ฝั่งล้อแม่เหล็กนะครับ เพื่อที่จะน็อตเบอร์8ออกให้หมดนะครับ น็อตเบอร์8นะครับ1นะครับ2 3 4นะครับ ก็ยิงออกให้หมดเลยนะครับ ทีเดียวจบนะครับ ทีนี้ก็เอาน็อตออกได้เลยนะครับ เปิดแบบนี้นะครับน็อตก็จะยาวไม่เท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้นะครับ เราก็สามารถหาถุงอะไรมาห่อไว้นะครับ แยกไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เวลาตอนประกอบเราจะง่าย ๆนะครับ จะไม่วุ่นวาย จะไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรู้นะครับ ว่าน็อตแต่ละตัวมันอยู่ตรงไหนนะก็สามารถรวมกันได้นะครับ ที่นี่นะครับ ก็แยกแข้งครึ่งออกมาได้เลยนะครับ สามารถแยกออกได้เลยนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ